สวัสดีเพื่อนๆทุกคน เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่านครับ วันนี้วันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาส่องหุ้นที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะครับ หุ้น FPI บริษัท ฟอร์จูน พาร์ท อินดัสตรี้ จำกัดมหาชน หุ้น FPI ก็อยู่ในหมวดหมู่ของสินค้าอุตสาหกรรมในตลาด MAI นะครับ ที่น่าสนใจก็คือเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วน ยานยนต์ รถ อี วี ก็มีหุ้นที่เป็นข่าวใหญ่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ คือหุ้น เอ เอช Apico High-Tech มีข่าวว่าจะย้ายฐานการผลิตไปต่างประเทศ ทำให้ราคาหุ้นตกเป็น panic sell แป๊บเดียวก็ดันราคากลับขึ้นมาได้ หุ้น FPI ก็อยู่ในกลุ่มผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ รถ อี วี เหมือนกันนะครับ กราฟก็มีความน่าสนใจ หุ้น FPI เราคือผู้ให้บริการที่ปรึกษาด้านสิ่งแวดล้อม การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก และการพัฒนาองค์กรที่ยั่งยืน ข้อมูลหุ้น จากเว็บไซต์ตลาดหลักทรัพย์นะครับ FPI บริษัท ฟอร์จูน พาร์ท อินดัสตรี้ จำกัดมหาชน ลักษณะธุรกิจเป็นผู้ผลิตชิ้นส่วนยานยนต์ที่ผลิตจากพลาสติก และเป็นศูนย์รวมในการจำหน่าย ทั้งชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ทดแทน Replacement Equipment Manufacturer หรือ อาร์ อี เอ็ม และชิ้นส่วนอะไหล่รถยนต์ภายใต้ตราสินค้าของค่ายรถยนต์ต่างๆ Original Equipment Manufacturer หรือ โอ อี เอ็ม รวมทั้งให้บริการรับจ้างฉีดขึ้นรูป ชุบ และพ่นสีผลิตภัณฑ์พลาสติก บริษัทก็อยู่ลำลูกกา ปทุมธานีครับ ข้อมูลของบริษัทเป็นข้อมูลที่จัดว่าดี ค่า พี อี อยู่ที่ สิบจุดสี่สอง พี บี วี หนึ่งจุดเจ็ดสอง ปันผล หกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าดีนะครับ เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ เอ สิบสามจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี สิบเจ็ดจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีถึงดีมาก เกินกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองค่านะครับ ดี อี Ratio ศูนย์จุดหกห้า บริษัทมีหนี้ไม่มาก อี พี เอส ศูนย์จุดศูนย์สี่ Earning per share ก็ทำได้ดีครับ ค่าเบต้า หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ความผันผวนของราคาเมื่อเทียบกับเซ็ตก็อยู่ในเกณฑ์ปกติ หมวดหมู่สินค้าอุตสาหกรรม ทุนจดทะเบียน สามร้อยเจ็ดสิบแปด ล้านเศษ เมื่อตอนเข้าตลาดเป็นหุ้น ไอ พี โอ ราคา สามบาทห้าสิบ สตางค์ ราคาพาอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์ Free Float หรือจำนวนผู้ถือหุ้นรายย่อย สามพัน กับ ห้าสิบห้า คนนะครับ เป็นข้อมูลเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลประกอบการของ FPI ปี หกสอง เทียบกับปี หกหนึ่ง บริษัทมีกำไรเพิ่มขึ้น สี่สิบแปดจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ปี หกสาม เทียบกับปี หกสอง บริษัทมีกำไรแต่กำไรลดลง แปดสิบเก้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ในปี หกสี่ เทียบกับปี หกสาม บริษัทมีกำไร กำไรเพิ่มขึ้น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ โอ้ กำไรเพิ่มขึ้นเป็นพันกว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ปี หกห้า เทียบกับปี หกสี่ กำไรก็คงเพิ่มขึ้น ยี่สิบสี่จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนไตรมาสหนึ่งของปี หกหก เมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งของปี หกห้า กำไรลดลง ปี หกห้า กำไร หนึ่งร้อยห้า ล้าน ปี หกหก กำไร ห้าสิบหก ล้าน กำไรลดลงไป สี่สิบหกจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โดยภาพรวมแล้ว ปีที่แย่ที่สุดของ FPI ก็คือปี หกสาม เมื่อเทียบกับปี หกสอง กำไรลดลงไป แปดสิบเก้าจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไตรมาสแรกที่เปิดมาในปี หกหก ก็กำไรลดลง แต่ภาพโดยรวมหุ้น FPI เป็นหุ้นที่ดีเจริญเติบโตนะครับ การจ่ายปันผลจ่ายเป็นเงินสดทุกปี ปี หกหนึ่ง จ่าย ศูนย์จุดศูนย์สี่ บาทต่อหุ้น การจ่ายปันผลส่วนใหญ่จะจ่ายปีละสองครั้ง ปี หกหนึ่ง จ่าย สี่ สตางค์ต่อหุ้น ปี หกสอง จ่าย สี่ สตางค์กับ ห้า สตางค์ต่อหุ้น ปี หกสาม จ่ายครั้งเดียวครับ ปันผลที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ห้าศูนย์ บาทต่อหุ้น ปี หกสี่ จ่ายสองครั้ง อัตราเท่ากับปี หกสอง ปี หกห้า จ่ายสองครั้ง จ่ายดีขึ้นมาหน่อยครับ ครั้งแรก ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด บาทต่อหุ้น ครั้งที่สอง ศูนย์จุดศูนย์แปด บาทต่อหุ้น ปี หกหก ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน จ่ายปันผลเมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคม ในอัตรา ศูนย์จุดศูนย์แปด บาทต่อหุ้น ปันผลล่าสุดก็จ่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ปันผลล่าสุดก็ หกจุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ ราคาหุ้นปัจจุบันของ FPI อยู่ที่ สองบาทสี่สิบแปด สตางค์ ราคานี้ยังแพงกว่ามูลค่าจริง หนึ่งจุดเจ็ดสอง เท่า มูลค่าจริงอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่สี่ บาท ถ้าราคาหุ้นร่วงลงไปถึง หนึ่งจุดสี่สี่ บาท ก็เกือบๆจะถึงฐานราคาของหุ้น FPI เลยนะครับ ฐานราคาของ FPI อยู่ที่ หนึ่งบาทสามสิบห้า สตางค์ เคยทำราคาสูงสุดที่ หกบาทสามสิบ สตางค์ กราฟใน Time Frame Month ปิดด้วยแท่งเขียวนะครับ เป็นแท่งหัวตะปู hammer สีเขียว กราฟใน Time Frame Week ฐานเตี้ยสุดของหุ้น FPI อยู่ที่ สองบาทยี่สิบสี่ สตางค์ในรอบนี้นะครับ กราฟ Week ก็ปิดด้วยแท่งเขียว สอง แท่ง กราฟใน Time Frame Day ปรับฐานเตี้ยสุดขึ้นมาอีกนิดนึงอยู่ที่ สองบาทสามสิบ สตางค์ กราฟ Week หุ้นอยู่ในขาลงนะครับ แต่แนวโน้มที่ดีก็คือปิดด้วยแท่งเขียว สอง แท่ง แสดงถึงความพยายามที่กำลังจะ rebound ขึ้นไป ครับใน Time Frame Day นะครับ หุ้นลงมาปรับฐานต่ำสุดเตี้ยสุดอยู่ที่ สองบาทสามสิบ แนวต้านแรกอยู่ที่ สองบาทหกสิบสี่ ต้านต่อไป สองบาทแปดสิบ ต้านสุดท้าย สองบาทแปดสิบหก ถ้าสามารถผ่าน สองบาทแปดสิบหก ขึ้นไปได้จะกลับเป็นขาขึ้นอย่างถาวร ดูกราฟแล้ว กราฟก็มีราคาอยู่กักกักระหว่างแนวรับกับแนวต้าน แต่หุ้นดูมีทรงที่จะเดินหน้าต่อขึ้นไปทดสอบแนวต้าน สองบาทหกสิบสี่ สตางค์ มากกว่าจะลงมาทดสอบแนวรับ สองบาทสามสิบ สตางค์นะครับ บริเวณที่น่าสนใจของ FPI ก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือมีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี จ่ายปันผล แปด สตางค์ต่อหุ้น ก็เป็นปกติครับ เกิด dilution effect แล้วก็ dilute ต่อมาจนถึงฐานของรอบนี้ที่ สองบาทสามสิบ สตางค์ ผลประกอบการของไตรมาสที่หนึ่ง กำไรลดลงไปเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ โอกาสที่หุ้นจะลงมาปรับฐานอีกก็ยังคงมีอยู่ ก็เลยเอาหุ้น FPI มาให้พวกเราทำการบ้านกันต่อนะครับ สำหรับเช้านี้ขอให้นักเทรดทุกท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ